ทานอีสปเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับไก่ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินหาอาหารอยู่ เมื่อเดินผ่านบ้านของชาวบ้าน มันก็เห็นไก่ตัวใหญ่อ้วนพีอยู่ตรงรั้วบ้านหลังนั้น จึงออกอุบายเพื่อให้ได้กินอาหารมื้อใหญ่ สุนัขจิ้งจอกเดินเข้าไปหาไก่แล้วพูดว่า เสียงเจ้าเพราะดีนะ แต่ข้าว่าเสียงของไก่บ้านอื่นเพราะกว่า เจ้าไก่รู้สึกไม่พอใจ เสียงของข้าเพราะที่สุด ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ขันให้ข้าฟังเซข้าจะได้เปรียบเทียบว่าเสียงของใครเพราะกว่ากัน เจ้าไก่ตกหลุมพราง มันโก่งคอขันเสียงดังลั่น สุนัขจิ้งจอกจึงฉวยโอกาสนั้น งับคอมันวิ่งหนี บังเอิญว่าชาวนาเจ้าของไก่ออกมาเห็น จึงวิ่งตามแล้วร้องตะโกนว่า โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย จิ้งจอกขโมยไก่ของข้า ไก่ที่โดนจิ้งจอกงับคอ จึงคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง มันพูดกับจิ้งจอกว่า นี่แน่ เจ้าจิ้งจอก ถ้าเจ้าไม่ตอบกลับไป ทุกคนจะหาว่าเจ้าเป็นขโมย ทำไมไม่บอกไปว่าไก่ตัวนี้เป็นของเจ้าล่ะ จิ้งจอกไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วน มันตกลงจะทำตามที่ไก่บอก ทันทีที่จิ้งจอกอ้าปาก ไก่ก็ได้โอกาสหนี มันบินออกจากปากของจิ้งจอก แล้ววิ่งกลับไปหาเจ้าของอย่างรวดเร็ว เจ้าจิ้งจอกเพิ่งนึกได้ว่าเสียรู้ไก่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เสียแล้ว ทำได้แต่วิ่งหนีและอดอาหารอันโอชะมื้อนี้ไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้ารู้จักใช้สมอง แม้จะตกอยู่ในอันตราย ก็สามารถเอาตัวรอดได้
นิทานเรื่อง อย่ามองคนที่ภายนอก ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ครูตั้มและครูเก่งเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ครูตั้มเป็นคนเรียบร้อย ใช้ชีวิตอย่างไม่ฟุ้งเฟ้อ เขามักจะมาทำงานในชุดที่เรียบร้อย ในขณะที่ครูเก่งสวมเสื้อผ้าแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่งตัวดูดี ดูน่าเคารพนับถือ เมื่อโรงเรียนเลิก เด็กๆและครูกลับบ้าน บ่อยครั้งที่มีคนไปพบครูตั้มนอกโรงเรียน ทุกคนจะเห็นว่าครูตั้มแต่งตัวไม่เรียบร้อย สวมเสื้อยืดตัวเก่าๆ กางเกงขาดๆ ในขณะที่ครูเก่งสวมเสื้อผ้าดูดีอยู่ตลอด ไม่ว่าจะพบเขาที่ไหนก็ตาม ทำให้ครูตั้มถูกนำไปเปรียบเทียบ และถูกนินทาอยู่เสมอว่าทำตัวไม่ดี ไม่เป็นแบบอย่างแก่เด็กๆ ทำให้เสียเกียรติของครูผู้น่าเคารพ
ครูตั้มนี่แย่มาก ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ ไม่ทำตัวให้ดูดี เด็กจะเคารพนับถือได้อย่างไรเนี่ย
ครูและผู้ปกครองที่ผ่านไปเห็น มักจะนินทาครูตั้มเสมอ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าแท้จริงแล้วความจริงเป็นเช่นนี้ ทุกๆวันหลังเลิกงาน ครูตั้มจะไปเป็นอาสาให้กับโครงการต่างๆของหมู่บ้าน เขาจะช่วยสาธิตการปลูกผักปลอดสารพิษ ช่วยทำความสะอาดในแม่น้ำ ช่วยปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นงานที่ต้องเจอกับดิน โคลน สิ่งสกปรก ดังนั้น ครูตั้มจึงสวมเสื้อผ้าเก่าๆ เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปทำงานต้องเลอะเทอะ ส่วนครูเก่งที่แต่งตัวดูดีนั้น แม้ว่าจะแต่งตัวดี แต่เขาก็ชอบไปเที่ยวที่อโคจร สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า เล่นการพนัน บางครั้งก็ทำเรื่องผิดกฎหมาย เพื่อซื้อเครื่องแต่งกายที่ดูดีมีราคา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคนจากภายนอก เรื่องน่าทึ่งของไก่ ไก่สามารถจดจำไก่ตัวอื่นได้มากกว่าหนึ่งร้อยตัว และมันยังสามารถจดจำมนุษย์ได้ด้วย ไก่สามารถสร้างการสื่อสารที่สลับซับซ้อนได้ พวกมันใช้เสียงที่แตกต่างกัน สามสิบ แบบ ซึ่งมีความหมายที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ร้องเรียกพวกลูกเจี๊ยบ ส่งสัญญาณเตือน หรือแจ้งว่ามีอาหารในละแวกใกล้ๆ ไก่ไม่สามารถรับรสความหวานในอาหารได้ แต่พวกมันรับรู้ถึงรสชาติของเกลือได้ และพวกมันก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงความเค็มนั้น ไก่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับไดโนเสาร์ที่ชื่อไทแรนโนซอรัสมากที่สุด ไก่เป็นสัตว์ที่ไม่มีอาการตาบอดสีเหมือนกับสัตว์ตัวอื่นๆ พวกมันสามารถรับรู้ถึงสีสันต่างๆได้ทุกสี นักวิทยาศาสตร์ทดสอบแล้วว่าไก่สามารถนอนหลับฝันได้เหมือนกับมนุษย์ เป็นเรื่องน่าทึ่งที่ว่าแม่ไก่จะเริ่มต้นพูดคุยกับลูกเจี๊ยบก่อนที่มันจะฟักออกจากไข่เสียอีก แม่ไก่สามารถออกไข่ได้มากกว่า สามร้อย ฟองต่อปี ไก่สามารถบินได้ในช่วงเวลาที่จำกัด มีบันทึกว่าไก่สามารถบินได้ประมาณ สิบสาม วินาที และมีระยะทางเท่ากับ เก้าสิบ เมตร ไก่ไม่มีการฉี่ เพราะว่าฉี่ของพวกมันจะผสมกับอุจจาระ ไก่มีกระดูกที่คอมากกว่ายีราฟ ถ้าไก่ถูกตัดหัว มันยังคงสามารถวิ่งเป็นระยะทางไกลเท่ากับสนามฟุตบอลได้ก่อนที่จะล้มลงเสียชีวิต บางครั้งแม่ไก่ก็กินไข่ดิบๆของมันเองถ้าพวกมันได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ถ้าไก่ได้ฟังดนตรีคลาสสิก พวกมันจะออกไข่ที่ใหญ่ขึ้นและมีน้ำหนักมากขึ้น ถ้าเราหลอกให้แม่ไก่คิดว่าหนึ่งวันมี ยี่สิบแปด ชั่วโมง ด้วยการให้แสงสว่างที่แน่นอน มันจะออกไข่ที่ฟองใหญ่ขึ้นและมีคุณภาพมากขึ้น
บ้านฉันเลี้ยงไก่อยู่เต็มทุ่งนา ไก่นาชอบขันเมื่อตอนตีสี่ ไก่ขันที่ไรฉันตื่นทุกที อยากรู้ว่าตื่นมาทำอะไร ไก่ขันทุกวันต้องการอะไร เช้าแล้วใช่ไหมต้องลุกขึ้นมา ไก่ขันเพราะไก่ต้องการอาหาร ฉันเลยต้องตื่นกินข้าวพร้อมไก่ บ้านฉันเลี้ยงไก่อยู่เต็มทุ่งนา ไก่นาชอบขันเมื่อตอนตีสี่ ไก่ขันที่ไรฉันตื่นทุกที อยากรู้ว่าตื่นมาทำอะไร ไก่ขันทุกวันต้องการอะไร เช้าแล้วใช่ไหมต้องลุกขึ้นมา ไก่ขันเพราะไก่ต้องการอาหาร ฉันเลยต้องตื่นกินข้าวพร้อมไก่